สวัสดีครับหนูครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ติวคณิตศาสตร์ Onet ม สาม นะครับหนูครับ แต่ว่าก่อนที่จะติวนั้นนะครับ ใครยังไม่มีชีตประกอบการเรียนนะครับ หนูสามารถคลิกที่ชื่อคลิปวิดีโอด้านบน หรือคลิกที่เพิ่มเติมด้านล่างนะครับหนู เสร็จแล้วโหลดเอาชีตมาใช้ประกอบการเรียนได้เลยครับหนูครับ อีกประการหนึ่งครับ หากใครต้องการเรียนฉบับเต็มๆครบทุกบททุกตอนเนี่ยนะครับหนูกดติดตามนะครับ เสร็จแล้วหนูสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงกลางจอเนี่ยนะครับ แล้วหนูทักแชทไปขอรับลิงก์เรียนเต็มๆได้เลย ฟรีๆครับหนูครับ เอ้า ถ้าพร้อมแล้วมาเรามาลุยกันเลยนะครับหนูครับ ก่อนจะทำโจทย์ข้อต่อไปขอเสริมอะไรอีกสักนิดนะครับหนูครับ ถ้าเกิดหนูไปเจอไอ้โจทย์ประเภทที่มันยกกำลังติดลบยกตัวอย่างเช่นห้ายกกำลังลบสองไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยอะไรจะทำไงโดนโจทย์ยึดทำไงหนูจำไว้ครับ ยกกำลังติดลบนั้น ให้หนูกลับเศษส่วนแล้วเปลี่ยนกำลังจากลบกลายไปเป็นบวก อย่างเช่นห้ายกกำลังลบสองหนูก็กลับเศษส่วนครับเป็นเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสองแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากลบสองตรงนี้เป็นบวกสองครับ นี่จำไว้เลยครับจำไว้เลย เจอกำลังติดลบกับเศษส่วนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายจากกำลังลบเป็นกำลังบวกนะครับ เฮ้ย แล้วถ้าอย่างนั้นเกิดไปเจออย่างนี้มั่งอะเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบสี่ ไอ้อย่างเงี้ยกำลังติดลบเหมือนกันแต่ว่าอยู่ข้างล่างเป็นส่วนอยู่ข้างล่างแล้วทำไงงี้ทำไงก็จะไปอยากอะไร หนูก็ย้ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนคือกลับเศษส่วนครับ แล้วอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับจากลบสี่ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นบวกสี่ครับหนูครับ เอา จำไว้กับยกกำลังติดลบให้หนูกลับเศษส่วนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบกลายไปเป็นบวกครับกำลังลบเป็นกำลังบวก จดไปหน่อยไหมล่ะใส่ช่องว่างในชีตไปให้มันครบครันถ้าจดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้สักแป๊บแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปดูต่อนะครับ แล้ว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 ถ้าเกิดไปโดนแบบนี้มั่งล่ะครับหนูเศษสามส่วนห้ายกกำลังลบสองกำลังติดลบเหมือนกัน อย่างนี้ทำไง ก็กลับเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายเหมือนกันครับจากสามส่วนห้าหนูก็เปลี่ยนเป็นห้าส่วนสามก็คือกลับเศษส่วนครับ แล้วกำลังจากลบสองก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นบวกสองครับหนูเออทำอย่างนี้กลับเศษส่วนเป็นเครื่องหมาย เฮ้ย แล้วเธออย่างนั้นเกิดไปโดนไอ้อย่างนี้มั่งล่ะครับเศษเก้าส่วนเจ็ดยกกำลังลบหนึ่งครับมันจะได้อะไรมันจะมีค่าเท่าใด ก็กลับเศษส่วนครับจากเก้าส่วนเจ็ดหนูก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดส่วนเก้า แล้วกำลังลบหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นบวกหนึ่ง ก็กลับเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับขอเพิ่มนิดนึง อันว่ายกกำลังหนึ่งเนี่ยหนูหนูไม่เขียนก็ได้ครับยกกำลังหนึ่งคือมีตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ข้อเนี้ยหนูตอบเฉพาะเจ็ดส่วนเก้าเฉยๆเลยก็ได้นะครับครับเอาจดไปให้ครบครันแล้วปูเดี๋ยวนั้นก็ค่อยไปทำข้อสอบกันอีกทีนะครับ มาดูโจทย์กันสักนิดครับหนูไอ้ไอ้ที่ยกกำลังติดลบติดลบเนี่ยอ่ะหนูลองดูข้อนี้ครับลองหยุดวิดีโอไว้สักแป๊บแล้วลองคิดเองดูก่อนนะครับ ไอ้ข้อนี้หนูมันก็ต้องคิดกันทีละตัวแหละทำกันทีละอันแหละ หนูเอาอันนี้ก่อนครับห้ายกกำลังลบหนึ่งก็ต้องกลับเศษส่วนครับเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าแล้วเปลี่ยนเป็นกำลังบวกหนึ่งนะครับจากลบหนึ่งเปลี่ยนเป็นบวกหนึ่งครับหนูกลับเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมาย และไอ้ไอ้ห้ายกกำลังหนึ่งเนี่ยไอ้ยกกำลังหนึ่งนี่ไม่ต้องเขียนก็ได้ มันหมายถึงห้าตัวเดียวก็เขียนเฉพาะห้าเฉยๆก็ได้ก็ได้นะครับ เอาแล้วตัวถัดไปล่ะครับหนูเศษหนึ่งส่วนสองกำลังลบหนึ่งหนึ่งส่วนสองหนูก็กลับเป็นสองส่วนหนึ่งแล้วจากลบหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวกหนึ่ง ไอ้กำลังบวกหนึ่งนี่ไม่เขียนก็ได้เนาะหนูเนาะไม่เขียนก็ได้ เอาถัดไปถัดไปถัดไปเศษห้าส่วนสี่กำลังลบหนึ่งเอาก็กลับเศษส่วนครับเป็นสี่ส่วนห้าแล้วเปลี่ยนจากลบหนึ่งกลายไปเป็นบวกหนึ่งและไอ้บวกหนึ่งไม่เขียนก็ได้ เนี่ยครับกลับเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายได้อย่างนี้ เสร็จแล้วถัดจากนี้ก็เอาไปบวกกันหมดนะครับหนูเอาเอาทั้งหมดนี่ไปบวกกัน จริงๆอะมันก็ต้องหาคอรนอนะหนูนะต้องหาคอรนอแหละ แต่แหมบางคนนี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะจะไปหาคอรนงคอรนอ ถ้าหนูขี้เกียจหาคอรนอไม่อยากจะหาคอรนอหนูทำงี้ก็ได้ครับทำงี้ก็ได้ อันว่าเศษสองส่วนหนึ่งเนี่ยครูขออนุญาตนะครับเอาห้าคูณทั้งล่างคูณทั้งบนเอาห้าคูณทั้งบนทั้งล่าง เฉพาะตรงนี้เฉพาะเศษสองส่วนหนึ่งนี่ สองคูณห้าก็จะกลายเป็นสิบหนึ่งคูณห้าก็กลายเป็นส่วนห้า ส่วนไอ้ตัวอื่นๆเฉยไปอย่าไปยุ่งมันครับสี่ส่วนห้า หนึ่งส่วนห้านี่เฉยไปอย่าไปยุ่งมัน หนูสังเกตว่าพอมาถึงจุดนี้ตรงเนี้ย ส่วนมันจะเป็นห้าเหมือนกันหมดเห็นไหมส่วนมันเป็นห้าส่วนมันเหมือนกันอ่ะถ้าส่วนเหมือนกันหนูก็ไม่ต้องหาคอรนอครับหนูก็ชักยาวเลยครับชักยาวเลยส่วนเป็นห้านะครับส่วนเป็นห้า ส่วนไอ้ข้างบนก็เอาไปบวกกันซื่อๆละครับหนึ่ง สิบ สี่บวกกันดีๆ บวกแล้วกลายเป็นสิบห้า ส่วนห้านี่ ไม่ต้องหาคอรนอทำงี้ก็ได้ เสร็จแล้วหนูก็ตัดอีกหน่อยนึงเอาไอ้นี่ตัดไอ้เนี่ยสุดท้ายเหลือคำตอบเอาห้าตัดสิบห้าได้เท่าไหร่ครับได้สามตอบช้อยสี่ครับจบเรียบร้อยเอาค่อยๆดูครับ ก่อนจะไปเล่นข้อต่อไปขอเสริมอีกหน่อยแหมไอเรื่องเสริมมันเยอะครับเอาก็ค่อยๆเสริมกันไป ถ้าเกิดหนูไปเจอนะครับไอ้อย่างนี้ครับเป็นสองยกกำลังสามแล้วซ้อนกำลังอีกสี่ครับ อุ้ยกำลังซ้อนสองชั้นครับกำลังสามแล้วซ้อนกันเลยอีกสี่อ่ะแล้วทำไงวะ เจออย่างนี้หนูจำไว้ครับกำลังซ้อนกันสองชั้นอย่างนี้จำไว้ครับ ให้หนูเอาไอ้เลขชี้กำลังอ่ะไปคูณกันเลยครับเอาไปคูณกันเลยครับอย่างนี้ก็คือเอากำลังสามกำลังสี่ไปคูณกันคูณเสร็จแล้วนั้นมันจะได้สองยกกำลังสิบสองครับได้สองยกกำลังสิบสองโอเคนะหนูนะ เอาจดไป แล้วจำให้ขึ้นใจยกกำลังซ้อนกันอย่างเงี้ยนี่นี่กำลังมันซ้อนกันอย่างเงี้ยให้หนูเอากำลังไปคูณกันได้เลยนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง แล้วถ้าเกิดไปเจออย่างนี้มั่งครับ ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นวงเล็บครับสี่คูณเก้าอยู่ในวงเล็บคูณกันอยู่ในวงเล็บแล้วยกกำลังสองนี่อยู่นอกวงเล็บครับ สี่คูณเก้าอยู่ในวงเล็บยกกำลังสองอยู่นอกวงเล็บเจออย่างนี้ทำไง ให้หนูเอากำลังสองกระจายใส่เข้าไปในวงเล็บทีละตัวครับ ก็จะกลายเป็นสี่ยกกำลังสองคูณเก้ายกกำลังสองครับหนูครับกระจายได้กระจายได้โอเคนะครับ เอาจดไปอีกหน่อย แล้วถ้าเกิดเป็นหารกันอย่างนี้บ้างล่ะหนึ่งหารสองอ่าเป็นเศษส่วนนี่คือหารนะครับหนึ่งหารสองแล้วยกกำลังสามอยู่นอกวงเล็บ อย่างนี้ก็กระจายได้ครับกระจายได้หนูก็เอาไอ้กำลังสามนี่กระจายใส่เข้ามา กลายเป็นหนึ่งยกกำลังสามส่วนสองยกกำลังสามเออกระจายได้กระจายได้ หนูจำไว้ครับการคูณการหารหนูเอากำลังกระจายเข้ามาในวงเล็บได้ แต่มันจะกระจายได้มันต้องเป็นการคูณการหารนะถึงจะกระจายได้ต้องเป็นการคูณการหารถ้าเป็นการบวกการลบนี่ห้ามกระจายนะ กาถ้ามันเป็นการบวกอย่างเช่นสี่บวกเก้ายกกำลังสองไอ้อย่างเงี้ยกระจายไม่ได้นะครับกระจายไม่ได้เครื่องหมายบวกลบนี่กระจายไม่ได้ต้องเป็นการคูณการหารเท่านั้นถึงจะกระจาย เออหมายเหตุไปด้วยครับหมายเหตุไปด้วยสำคัญคูณหารเท่านั้นถึงจะกระจายได้อืม ทีนี้ครับหนูบางทีบางครั้งเนี่ยหนูจะไปเจอโจทย์ไอ้ประเภทที่มันต้องกระจายด้วยและมีกำลังซ้อนกันด้วยครับโอ้สองเด้งเลยสองเด้งอย่างเช่นบนจอครับบนจอนี่มีสามกำลังสี่คูณเจ็ดอยู่ในวงเล็บครับสองตัวนี้อยู่ในวงเล็บแล้วมีกำลังสองอยู่นอกวงเล็บอีกอันหนึ่งครับ ไอ้อย่างเงี้ยนะตามหลักที่เรียนผ่านไปหนูเอากำลังสองกระจายใส่เข้ามาได้ กระจายได้ เอากำลังสองมาเจอเจ็ดกำลังสองมาเจอเจ็ดก็กลายเป็นเจ็ดยกกำลังสอง กำลังสองไปเจอสามสี่ ไอ้สามกำลังสี่เนี่ยหนูเมื่อหนูเอากำลังสองกระจายเข้ามาเอากำลังสองกระจายใส่เข้ามามันจะกลายเป็นกำลังซ้อนกันนะครับสี่ซ้อนสองนะครับ แล้วกำลังซ้อนกันเนี่ยเขาให้เอากำลังมันไปคูณกันได้เลยจริงไหมเอากำลังไปคูณกันได้เลยครับก็เลยกลายเป็นสี่คูณสองเลยกลายออกมาเป็นสามยกกำลังแปดกับเจ็ดยกกำลังสองครับครับ เอออย่างนี้เจอสองเด้งเจอทั้งกระจายเจอทั้งกำลังซ้อนหนูก็คิดทีละอันกระจายเสร็จปั๊บก็เอากำลังที่ซ้อนไปคูณกันเออก็เท่านั้นเนี่ยเท่านั้นนะครับเอาเอาเอาจดกันไปหนูหนูจดกันไปนะครับ แล้วถ้าไปเจออย่างนี้มั่งล่ะครับหนูครับสองกำลังสี่ห้ากำลังสองอยู่ในวงเล็บแล้วมีกำลังสามอยู่นอกวงเล็บไอ้อย่างนี้เล่นไง ก็เอากำลังสามกระจายก็จะกลายมาเป็นนะครับกำลังสองสี่เจอสามครับ กำลังซ้อนกันก็เอาไปคูณกัน แล้วเอาสามมาเจอห้าสองก็กลายเป็นห้ายกกำลังสองเจอสามกำลังซ้อนกันก็เอาไปคูณกันจริงไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสุดท้ายมันจะกลายเป็นสองยกกำลังสิบสองครับสี่คูณสามได้สิบสอง สองคูณสามได้หกเพราะนั้นไอ้ตรงนี้กลายเป็นส่วนห้ายกกำลังหกครับหนูครับเอ้าจดไปให้มันครบครันอีกสักนิดติดหนึ่งนะหนูนะไอ้ที่ให้จดก็จะได้เป็นการทบทวนไปด้วยนะครับหนูครับจดไม่ทันก็พอสวิดีโอไว้เป็นช่วงๆไป ลองมาดูโจทย์กันสักนิดครับหนูครับเอาหนูลองค่อยๆ <coughs> ตั้งสติคิดเองสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ไอ้ข้อเนี้ยหนูมันมีสองคูณสามในวงเล็บแล้วยกกำลังสองเอาเล่นไงนี่ไอ้อย่างนี้มันก็ต้องเอากำลังสองกระจายใส่เข้าไปก่อนครับ สองเจอกำลังสองก็กลายมาเป็นสองยกกำลังสองสามเจอกำลังสองก็กลายเป็นสามยกกำลังสองครับ เสร็จแล้วข้างหลังไอ้ข้างหลังนี่เป็นสองหารสาม สองส่วนสามยกกำลังสองก็เอากำลังสองกระจายเหมือนกัน ก็จะกลายมาเป็นสองกำลังสองส่วน สามกำลังสองอยู่ข้างล่างนะครับไอ้สามกำลังสองอยู่ข้างล่าง เสร็จแล้วหนูเปิดวงเล็บครับเปิดวงเล็บทั้งหมดแล้วเอาไปคูณกันนี่ครับเขาให้เอาไปคูณ ไอ้จุดนี่แปลว่าคูณนะหนูนะจุดนี่แปลว่าคูณเอาไปคูณกันอ่ะแล้วคูณยังไงวะโอ้ยตรงนี้ง่าย หนูดูครับไอเนี่ยสามกำลังสองนี่ก็สามกำลังสองมันเหมือนกันครับมันเหมือนกัน มีสามสองตัวมีสามสองตัวเท่ากันไอ้อย่างนี้มันก็ตัดกันหายหมดเลยครับตัดกันหายหมดเลยไม่เหลือเลย ก็จะเหลือแต่อะไร เหลือแต่สองยกกำลังสองครับก็คือสองคูณกันสองตัวได้สี่ครับ แล้วตรงนี้อีกตัวตรงนี้อีกตัวตรงนี้ก็เป็นสองยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองตัวก็ได้สี่เหมือนกัน แล้วเอาสี่สองตัวนี้นั้นไปคูณกันสุดท้ายตอบสิบหกครับหนูครับนี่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 ตอบสิบหกตัวนี้ครับตอบสิบหกตัวนี้จบเลยเรียบร้อยเลยครับหนู เอา หนูลองเล่นเองสิครับ มาดูข้อต่อไปครับหนูครับเอาค่อยๆตั้งสติคิดเองสักหน่อยก่อนนะครับ ไอ้โจทย์ข้อนี้หนูวิธีการทำหนูก็เพียงแค่เอาไอ้เลขยกกำลังลบสองตัวเนี้ยนะครับกระจายใส่เข้าไปในวงเล็บครับหนูครับทีละตัวเลยครับทีนี้ทีนี้ครับถ้าหนูเอากำลังลบสองกระจายใส่เข้าไปนะครับ ไอ้ a ยกกำลังลบสี่เนี่ยมันมาเจอลบสอง กำลังซ้อนกันมันก็ต้องจับไปคูณกันจริงไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฉพาะ a กำลังลบสี่เนี่ยมาเจอกำลังลบสองเนี่ยกำลังมันซ้อนก็ต้องเอาไปคูณ ตามมาด้วยนะครับ b ยกกำลังสองเจอลบสองก็กำลังซ้อนกันก็จับเอาไปคูณกันอีกครับหนูครับนี่ ส่วนไอ้ข้างล่างกับข้างล่าง c ยกกำลังสามเจอกำลังลบสองมาก็จะเป็นสามแล้วก็คูณกับลบสองครับกำลังซ้อนกันเอาไปคูณ ทีนี้ครับอีตอนคูณเนี่ยหนูต้องระมัดระวังนะครับหนู ไอ้ลบสี่คูณกับลบสองเนี่ยลบคูณลบเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกนะ ลบคูณลบกลายเป็นบวกนะ เอาถ้าอย่างนั้นลบสี่คูณลบสองจะกลายเป็น a ยกกำลังบวกแปดครับบวกแปด แล้วแล้วแล้วสองคูณลบสองตรงนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นบวกคูณลบนะครับ บวกคูณลบจะต้องได้ลบครับได้ลบเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น b ยกกำลังลบสี่ครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ครับลบสองคูณสามก็บวกคูณลบก็ต้องติดลบตรงนี้จะกลายเป็น <coughs> สี่ยกกำลังลบหกครับ และอวสานปิดจากแถมท้ายหนึ่งช็อต กำลังติดลบให้หนูกลับเศษส่วนจากบนลงล่าง เออกลับเศษส่วนกลับจากบนลงล่างแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายครับจากลบสี่กลายมาเป็นบวกสี่ สี่ยกกำลังลบหกก็กลับจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับจากกลับจากล่างขึ้นบนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากลบหกไปเป็นบวกหกครับหนูครับ ส่วนไอ้ a ยกกำลังแปดนี่ก็เฉยไปไม่ต้องยุ่งมันอยู่เฉยๆนี่ครับคำตอบสุดท้ายปรากฏโฉมมาแล้วครับ a กำลังแปด c กำลังหกส่วน b กำลังสี่ช้อยไหนหว่าช้อยไหนหว่าได้ข้อสามโอเคไหมครับนี่เรียบร้อยเช็คดู